ไปแบบนี้ได้ A มาเต็มแถวไหมเกือบเต็มแถวนะครับขาดเราช่องรองสุดท้ายเท่านั้นนะฮะแล้วก็ไม่ไหลนะยังไหลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับได้มา40ท่านในไม้นี้ไปเหลือ7หมุนให้ไปไรไม่มีครับ6หมุนล่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจร่วมกันทั่วโลกเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทรัมป์ในรายการประธานวิธีตีแตกอีกเช่นเคยวันนี้ทรัมป์จะพาทุกคนมาอยู่กับเกมที่บอกได้เลยว่าเป็นตำนานแห่งเกมหนึ่งของ คนในโลกเลยครับเกมนี้มีชื่อว่าปังย่านี่เองครับหรือว่า Super Golf Dice นะเขาบอกว่าเกมนี้แตกหนักแตกจริงมากเลยอยากรู้ไปดูตัวเกมกันเลยเอาละครับวันนี้อยู่กับทรัมป์ในวิธีตีแตกทุนน้อย100เช่นเคยนะฮะวันนี้จะมาเล่นให้ดูในไม้3นะครับลองเพิ่มเป็นไม้3แล้วไปลุยกันเลยครับว่าเกมปังย่าในตำนานของเราจะให้ไหมครับเคมาก่อนแบบนี้สวยงามครับผมไหลมามีโอกาสลุ้นไม่มีโอกาสลุ้นแล้วนะครับเหมือนจะได้ลุ้นแต่ไม่ลุ้นนะไม่เป็นผู้หญิงนะไม่เป็นแคดดี้สุดสวยนะครับผมถ้าแคดดี้สุดสวยมาจะได้เงินเยอะมากๆเลยนะครับผมแต่ไม่มีให้มา scatter ไว้มาลูกกอล์ฟพร้อมกับ10มาก่อนครับผมถุงมือไหมถุงมือไม่มานะโอ้โหยังน่าเสียดายนะขาดทุนอยู่หน่อยๆทุกคนตามทุนหน่อยตามทุนนะครับผมเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงการร่วมเสี่ยงมีความสุขแน่นอนครับตอนนี้ฮะเป็น Q มาแบบนี้พร้อมกับ J ฮะได้มา1เท่านั้นครับเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็นนี่ครับแคดดี้มาแล้วแคดดี้สุ่มให้เป็นตัวอะไรเป็นตัวแคดดี้นะครับบอกเลยเต็มแถวเต็มแนวแบบนี้ครับคูณถึง6เลยครับผมกำไรเห็นมาแล้วนะฮะคูณ6มาแบบนี้ K ไม่ช่อง2 K ไม่มาแล้วโอ้โหน่าเสียดายแต่ก็ต้องบอกเลยนะครับยอมรับเลยว่ามาเยอะจริงๆนะครับดอกนี้ตีไปบอกรู้สึกว่าจะ hole in one นะครับเพราะว่าเงินรางวัล super mega มัน300เลยนะครับผมแคดดี้มากันเต็มแถวเต็มแนวแบบนี้ครับเมื่อกำไรมาเยอะแล้วเพิ่มเป็นไม้5ฮะค่อยๆไล่ไปครับใจเย็นๆครับไม่ถึงหมื่นอย่าตื่นเต้นโอกาสลุ้น scatter ก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วนะครับผมเอาละ K มาแบบนี้ครับสวยงามมี Y มาให้ครับ A ช่องแรกมาไหม A ช่องแรกมาจริงด้วยครับผมไหลมาแบบนี้ K ช่องแรกมาไหม K หมวกไม่มาเอา K มาเห็นไหมบอกแล้ว K มาหมวกช่อง3หมวกช่อง3มาเรียบร้อยครับเข้า free spin แล้วเรียบร้อยนะครับเข้า scatter ไปแล้วนะครับผมเหลืออีกหนึ่งตัวเหรออ่ะมาเหลืออีกหนึ่งตัวนะเขาบอกเหลืออีกหนึ่งตัวเหลืออีกตัวเหลืออีกหนึ่งตัวไม่มาไม่เป็นไร Y มาก่อนครับผมมีโอกาสสุ่มอีกแล้วครับสุ่มได้เป็นแคดดี้ล้วนจะโชคดีมากครับสุ่มเป็นแคดดี้ล้วนไหมเอาเรียบร้อยครับ free game ด้วยครับ scatter เข้าด้วยนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็น K ให้แบบนี้ด้วยครับเต็มแถวเต็มแนวแบบนี้ฮะสวยงามครับผมไหลต่อไหมมีโอกาสไหลต่อไหม10ช่อง3ไม่มีนะไม่มีเฮียมานะครับแล้วก็เข้า free game กันในไม้5แบบฟรีๆกันไปเลยนะครับผมดอกนี้ไม่ถึงหมื่นอย่าตื่นเต้นครับเงินรางวัลก้อนโต130 มาแล้วนะฮะ130 นี่แค่ทางผ่านบอกเลยนะครับผมว่า10การหมุนนี้นะฮะถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันไปเลยครับผมอ้าวดอกลูกกอล์ฟ1ที9หมุนได้อะไรได้อะไรได้ A มาแบบนี้ครับสวยงามคูณถึง7แล้วนะครับผมก่อนเข้ามาก็คูณไว้อยู่เยอะแล้วนะครับผมเปลี่ยนเป็น J ไหมเปลี่ยนเป็นที่อะไรไหมเปลี่ยนเป็น J ให้จริงด้วยแต่ไม่มีช่อง3นั่นเองนะครับเปลี่ยนเป็นอะไรก็เล่นยากนะครับ K มาไปครับคูณ4มาให้ครับไหลมาแบบนี้ตีกอล์ฟไปแคดดี้ตีกอล์ฟไปแบบนี้ได้ A มาเต็มแถวไหมเกือบเต็มแถวนะครับขาดเราช่องรองสุดท้ายเท่านั้นนะฮะแล้วก็ไม่ไหลนะยังไหลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับได้มา40ท่านในไม้นี้ไปเหลือ7หมุนให้ไปไรไม่มีครับ6หมุนล่ะนับถอยหลังกันแบบนี้กันไปเลยครับ Q มาครับใน6หมุนครับคูณ8เข้าไปแคดดี้ตีมาเป็นอะไรเป็นหมวกไหมหมวกหมวกหมวกไม่หมวกเป็น J โอเคเป็น J ก็ยังดีครับหมวกลุ้นมาช่องแรกช่อง3ไม่มีแล้วนะโอ้โห5หมุนยังตึงๆครับยังตึงๆนะกำไรนิดเดียวเท่านั้นนะครับผมมาลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟมา Q ช่องแรก Q ช่องแรกไหมเปลี่ยนเป็น Q หรือเปลี่ยนเป็นลูกกอล์ฟเปลี่ยนเป็นหมวกหรือเปล่าเปลี่ยนเป็นอะไรเป็น J เป็น J ก็ยังดีครับคูณไปถึง15แล้วนะครับผมตอนนี้ โอ้โหแล้วก็ไม่ได้ครับลูกกอล์ฟไม่มาช่องแรกถุงมือไม่มาช่องแรกครับเหลือ3หมุนทุกคน3หมุนเปลี่ยนไปอะไร J มากับ K ครับสวยงามคูณ15ไปแบบนี้เอาละครับเปลี่ยนเป็นลูกกอล์ฟขอให้ลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟไหมลูกกอล์ฟไหมคูณถึง19เป็น K นะครับผมอ๋อคูณ19เป็น K ก็โอเคแต่อยากได้ลูกกอล์ฟนะครับโอ้โหไม่ค่อยไหลเลยว่าจังหวะคูณ19ไม่ค่อยไหลเลยนะ2หมุนครับไหลทีเดียวไหลเยอะๆไหลแพงๆหน่อยน่าจะได้ดีๆนะครับ J มาโอ้โหมา3ตัวเองนะได้โคตรน้อยนะครับผม K มาโอ้โหไม่ต่อเนื่องเลยว่ะขัดใจว่ะขัดใจว่ะAK มาแบบนี้คูณ19มานะครับผมเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็นถุงมือแล้วกันขอถุงมือแพงๆเลยถุงมือมาลูกกอล์ฟมาลูกกอล์ฟมาก็แพงเหมือนกันเอาลูกกอล์ฟก็ได้เอายังมีโอกาสลุ้นนะครับเป็นโอกาสลุ้นไม่ได้ลุ้นแล้วโอ้โหน่าเสียดายเหมือนจะได้ลุ้นนะครับแต่ก็นะอาบาทอสไปครับผมอาบาทอสไปดอกนี้เงินรางวัล super mega อีก589มาแล้วนะผม589เห็นกันชัดๆแบบนี้เลยครับเหลือหมุนสุดท้ายมาเหลือหมุนสุดท้ายมาเป็นอะไรโอ้โหไม่มีแล้วนะครับผม10การหมุนฟรีเงินรางวัลรวมทั้งหมดนะครับผม830ครับรับรางวัลไปเลยไม้5ได้มาเกือบพันนะโอเคนะครับลองเล่นในไม้30แล้วทุ่มทุนสร้างอะลองไม้30ดูซิเผื่อจะให้กับเขาบ้างเผื่อจะให้ดีเอาเข้า free spin เหลือไม้30เข้า free spin เลยเปล่ามาตัวเรียบร้อยครับโอ้โห free spin 2ตาติดครับ2ตาติดเน้นๆโอ้โห10การหมุนฟรีถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มไปเลยครับผมอันนี้เหมือนการที่เราเล่นในไม้30ซื้อ30แล้วเข้า free spin นะทุกคนไวมากๆเลยนะครับผมไม่มีการจ่ายแล้วนะอยู่ก็เข้าให้นะครับไม่รู้ว่าจะจ่ายหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้กำไรคือกำไรนะครับเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็นแคดดี้ไหมหรือว่าเปลี่ยนเป็นหมวกเปลี่ยนเป็น Q เปลี่ยนเป็น Q นะครับให้น้อยนิดหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ให้เยอะจริงนะครับ7หมุน7หมุนไม่มีครับผม6หมุนละ6หมุนจะได้แค่6บาทหรือเปล่าเนี่ยมาได้มาเป็นถุงมือก่อนครับคูณ3เข้าไปแล้วคูณ3แค่นั้นนะยังคูณไม่เยอะเท่าเมื่อกี้ยังคูณเยอะกว่าอีกนะครับผมมากลายเป็นคูณ3เท่าเดิมครับผมไหลต่อไปโอ้โหไม่มีตัวจ่ายดีๆนะครับคูณน้อยนะคูณน้อยแต่คูณนะตอนนี้คูณ3เอ้าไหลไปไรเปลี่ยนเป็นดอกบอลแบบนี้ครับกลายเป็นคูณถึง10ไปเลยคูณถึง10เปลี่ยนไปไรเปลี่ยนเป็น Q เต็มแถวเต็มแนวแบบนี้เลยนะครับโอ้โหคูณ10เต็มแถวเต็มแนวมาทีเดียวครับดอกเดียวคุ้มทุนไปเลยครับผมเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็น K แล้วกันอันนี้ขอร้องเปลี่ยนเป็น K ไม่ก็ Q K หรือ Q เอาเปลี่ยนเป็น A ให้โอ้โหไม่สุดเลยว่ะไม่สุดเลยว่ะอ่ะไม่สุดไม่เป็นไรครับก็อย่างน้อยก็ยังให้เรานะครับผมในแต่ละการ hole in one ให้เราอยู่แล้วนะฮะเงินรางวัล super mega 4,128 มาแล้วนะผมโอ้โหมาดอกเดียวเท่านั้นนะครับพลิกโลกครับพลิกโฉมวงการตีกอล์ฟตลอดไปเลยนะครับผมแล้วก็ไปเป็นถุงมือ5คูณเป็น14แบบนี้ ไหลต่อมาไม่มีแล้วนะครับผม2หมุนแล้วเหลือ1หมุนนะฮะ1หมุนเปลี่ยนเป็นอะไร1หมุนเปลี่ยนเป็น10เต็มแถวเต็มแนวแบบนี้สวยงามครับผมอ้าวโอเคดอกโอกาสการคูณมาแล้วผมขอให้ได้เป็น A เป็น A เป็น K ไปแทนครับไม่ได้ไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่เป็น A ให้ล่ะถ้าเป็น A นี่จะคูณไปเยอะเลยนะผมนี่สูงสุดคูณถึง19ครับ J มาก่อนนะในดอกนี้ไม่แพงเท่าไหร่ครับแบ่งเป็น10แล้วกันไม่ได้แล้วครับหมดไปแล้วนะฮะ10การหมุนฟรีเงินรางวัลรวมทั้งหมด 4,851 รับรางวัลไปเลยต้องขอสรุปเลยนะครับวันนี้ทุนน้อยร้อยเดียวอยู่ครับพี่ตีแตกนะครับผมเล่นไปเล่นทุน100เท่านั้นนะครับเล่นไปเล่นมาทะลุไปถึง 6,100 กว่าๆเลยนะฮะเอาละครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับวันหน้าเห็นทำเล่นเกมอะไรรีวิวเกมอะไรคอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับวันนี้ทำขอตัวลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง see you again tomorrow.